สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สี่สิบหกนะครับ มาใหม่นะครับ พระมากับฝนนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ต่อเนื่องกันมานะครับ มีพระเก่าๆสวยๆมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ช่องทางเดิมนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ พระสวยๆหลากหลายรายการนะครับ พร้อมกับกล่องไม้เก่านะครับ เหมายกกล่องมานะครับหนึ่งชุดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระสวยๆหลากหลายรายการนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ อี พี ที่สี่สิบหกนะครับ ฝากกดติดตามกันเช่นเดิมนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดชมของเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ เบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ชอบใจรายการไหน แอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ตามนี้นะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนำมาแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นเหรียญหล่อยอดนิยมของวงการครับ หลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะครับ สวยมากครับ เหรียญหล่อจอบใหญ่ ยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ สองสี่เจ็ดแปด นะครับ สุดยอดเกจิสายเหนียวเมืองไทยนะครับ งดงามมากๆนะครับ เป็นเนื้อหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หล่อเก่า สวยคมชัดครับ จอบใหญ่ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อไป วัดกำแพงกรุงเทพมหานครครับ สองสี่เจ็ดแปด สุดยอดเกจิอาจารย์นะครับ ยุคนั้นนะครับ เกจิดังๆเก่าๆทั้งนั้นนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อกันได้รูปหล่อเกจิเก่านะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับ จังหวัดลพบุรีครับ รุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์เจ็ด รูปหล่อ เกจิชื่อดังนะครับ หลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดโบสถ์โก่งธนูครับ มีชื่ออยู่ด้านหน้านะครับ หายากสร้างน้อยนะครับ รูปหล่อองค์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ครับ จังหวัดลพบุรีปีศูนย์เจ็ด พศเป็นเลขไทยนะครับ สวยคมชัด รุ่นหนึ่งนะครับ ก้นอุดนะครับ อุดกิ่งเก่า เกจิยอดนิยมจังหวัดลพบุรีครับ หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ สวยคมชัดนะครับ งดงามมากๆนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหายาก และเป็นเหรียญยอดนิยมของวงการนะครับ รุ่นสามนะครับ หลวงพ่อทวดเหรียญเงินครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาสีส้ม บางนะครับ และเก่ามากๆครับ หลวงพ่อทวดยอดนิยมนะครับ ปีศูนย์ รุ่นสามนะครับ ประมาณปีศูนย์สี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ทวดเก่าๆสวยๆของบ้านๆนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ เนื้อเงินเก่า และหายากมากครับ สีส้มครับ ลงยาสีส้ม ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับ มีคราบเก่าๆเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เหรียญดีประสบการณ์สูง หลวงปู่ทวด ยอดนิยมนะครับ เนื้อเงิน อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมของวงการมากๆนะครับ หายากสร้างน้อยนะครับ เนื้อเงินนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองคำนะครับ หลวงพ่อกั่นวัดพระญาติ สองสี่หกเก้า ครับ พิมพ์นิยมนะครับ ขอเบ็ดนะครับ ลงยานะครับ สามสี สีส้ม สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ บางมากนะครับ ของเก่าโบราณนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถวัดพระญาติครับ จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อกั่น สองสี่หกเก้า ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจรายการไหนนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ สองสี่หกเก้า ลงยานะครับ แห้งและใสมากแล้วนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ด้านหลังก็คราบเก่าๆเดิมๆครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับ ขอเบ็ดด้านนี้นะครับ สนิมขึ้นนะครับ สนิมเหรียญขึ้นนะครับ ไม่ได้ล้างนะครับ เหรียญเกจิ ยอดนิยมครับ หลวงพ่อกั่นวัดพระญาติ จังหวัดอยุธยาครับ สองสี่หกเก้า หายากสุดๆนะครับ เนื้อเงินเก่า ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ก็มีติดเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ หนึ่งในชุดเบญจภาคีครับ พระสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้น เนื้อที่สวยแห้งๆนะครับ บ้านๆ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโย เนื้อเก่ามากๆครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ เจ็ดชั้นยอดนิยมครับ พระสมเด็จวัดเกต เนื้อเก่าตามนี้นะครับ มาใหม่ๆนะครับ พระเก่ายอดนิยมครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยเจ็ดชั้น องค์ที่หนึ่งรายการพระสมเด็จนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ลำดับที่สองพระสมเด็จเก่าสวย ท่านใดมีมุมมีทางนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่าๆแห้งๆนะครับ องค์ที่สอง อยู่ในตลับนะครับ ตลับเก่านะครับ แต่พระสุดยอดความเก่านะครับ งดงามมากครับ พระสมเด็จเนื้อสวยๆแห้งๆนะครับ องค์ที่สอง ต่อกันในองค์ที่สามนะครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆนะครับลำดับที่สามพิมพ์ลึกคมชัดและมีน้ำหนักมากนะครับ ของบ้านๆนะครับมาใหม่ๆนะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยมราคาไม่แพงนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆสวยๆลำดับที่สามครับโอนไวส่งไวทุกท่าน พระสมเด็จเนื้อสวยยอดนิยมครับ เก่ามากๆ สวยและสมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับ พระเก่ายอดนิยมครับลำดับที่สามพระสมเด็จสวยๆงดงามมากนะครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ ลำดับที่สามครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ จอบเล็กครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เจ้าของใส่ตลับอย่างสวยนะครับ พร้อมใช้ครับเหรียญหล่อเก่ายอดนิยม หลวงพ่อเงิน พิมพ์แข้งตรงนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์แข้งตรงครับ เนื้อสวยมากๆ ตัวจริงสวยกว่าในรูปนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่า ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ หลังมีรอยเนื้อยุบเนื้อเกินนะครับ ตามธรรมชาติพระหล่อเก่าครับ จอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อทับพระทองนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อสำริดเก่าสวยงามมากครับ พระปิดตาโบราณนะครับ หลวงพ่อทับนะครับ วัดทองครับ สุดยอดเกจิเก่านะครับ สายพระปิดตาอายุเป็นร้อยปีนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ หลวงพ่อทับพระทองนะครับ พุทธคุณสุดยอดครับ เนื้อสำริดเก่าให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อแห้งๆสวยๆเก่าๆธรรมชาติครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ เจ้าตำรับนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ ใต้ฐานนะครับ เก่ามากๆครับ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทอง เกจิ ยอดนิยมนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนครับ ต่อกันด้วยพระปิดตานะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เนื้อผงคุกลักครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีครับ สวยเดิมนะครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลัก จุ่มลักปิดทองเก่า พระปิดตาหนาๆสวยๆนะครับ ลักนะครับ หลวงปู่ยิ้มนะครับ สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดกาญจนบุรีครับ สายพระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ควรพลาดนะครับ มาใหม่ๆแล้วนะครับ ลักสวยมากครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ กาญจนบุรี ต่อกันด้วยพระปิดตานะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเกอเดี่ยวนะครับ ยอดนิยมประสบการณ์สูง หลวงพ่อทาหล่อเก่า หลังยันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สวยลึกเก่าคมชัดนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้อาบเมฆพัดเก่าสวยและหายากครับ รูปหล่อโบราณเก่า น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร อาบเมฆพัดนะครับ สวยเดิมนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ ติดกับเต็มองค์นะครับ ยังไม่ค่อยผ่านการใช้ครับ ลม พระอาบเมฆพัดนะครับ แปลกมากนะครับ นานๆเจอทีนะครับ สวยเดิมตามนี้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สวยคมชัดนะครับ พระอาบเมฆพัดเก่าทั้งองค์ครับ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระกิ่งโบราณนะครับ กิ่งปวเรศนะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ สุดยอดหายากเลยนะครับ เป็นเนื้อสำริดเก่า พระกิ่งโบราณยอดนิยมครับ พิมพ์ปกโพ เนื้อสำริดเก่าสวย มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ ตั้งหิ้งบูชานะครับ ไว้คุ้มครองบ้านเรือนนะครับ สวยงามมากครับ เนื้อสำริดนะครับ อมน้ำตาลทั้งองค์นะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก ขออภัยนะครับ องค์นี้เป็นกิ่งปวเรศนะครับ กิ่งปวเรศยุคโบราณอายุ สองสามร้อย ปีนะครับ เป็นพิมพ์นาคปกนะครับ พระกิ่งพิมพ์นาคปก สร้างน้อยหายากนะครับ พระกิ่งปวเรศโบราณสวยๆและงดงามนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินหนึ่งสลึงรัชกาลที่ห้าครับ หลังตาแผ่นดินเก่า มาใหม่ล่าสุดนะครับ เหรียญเงินนะครับ หนึ่งสลึงหลังตาแผ่นดินนะครับ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ เนื้อเงินรัชกาลที่ห้าครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจรายการไหนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น เหรียญ หลังช้างสามเศียรรัชกาลที่หกครับพระมหาวชิราวุธนะครับ สวยมากนะครับ เหรียญเนื้อเงินเก่า เกจิเก่านะเอ่อเหรียญเนื้อเงินนะครับรัชกาลที่หกนะครับ พระ สวยเดิมนะครับ หลังช้างสามเศียรนะครับ คนรุ่นเก่าก็นิยมนำไปทำหวยกันเยอะนะครับ เหรียญเนื้อเงินรัชกาลที่หก หนึ่งสลึงครับ มูลค่าเหรียญนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆนะครับ มาใหม่ๆแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ของบ้านๆเก่าๆสวยงามทั้งคู่นะครับเหรียญหลวงปู่ทวด กับเหรียญหลวงพ่อกั่นครับ เหรียญเสมาเนื้อเงิน ลงยานะครับ ด้านหลังก็สวยคมชัดนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นหลวงพ่อทิมนะครับขวามือก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่น ของเก่าๆสวยๆนะครับ ของดีของเด็ดนะครับมาใหม่ๆทั้งชุดนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ใต้คลิปครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม